สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับฟังก์ชันเพิ่มแล้วก็ฟังก์ชันลดนะคะ increasing and decreasing function ค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูว่าการที่เป็นลักษณะฟังก์ชันเพิ่มลดเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอนุพันธ์ยังไงนะคะ เรามาดูบทนิยามแบบธรรมดาก่อนนะคะ ว่าเอ๊ะฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดเนี่ยสังเกตได้อย่างไร อาจารย์อยากให้ดูที่รูปกราฟก่อนอื่นเลยนะคะ ดูกราฟข้างล่างเลยนะคะ มีอยู่ด้วยกัน 3 รูปนะคะ ถ้าเราดูนะคะทั้ง 3 รูปเนี้ยอาจารย์บอกก่อนเลย ด้านซ้ายมือสุดเนี่ยเราจะเรียกว่าฟังก์ชันเพิ่ม ด้านขวาด้านตรงกลางเนี่ยเราจะเรียกว่าฟังก์ชันลดนะคะ แล้วก็รูปสุดท้ายเนี่ยจะเป็นฟังก์ชันคงที่ ข้อสังเกตของมันคืออะไรบ้างนะคะ มาดูที่รูปแรกก่อนที่อาจารย์บอกว่ามันเป็นฟังก์ชันเพิ่มเนี่ยนะ หนูสังเกตนะคะ ตอนนี้อาจารย์มีกำหนดค่า x มา2ตัว คือ x 1กับ x 2อยู่บนช่วงที่เรากำลังสนใจเนาะ x 1เนี่ยน้อยกว่า x 2ดูค่าฟังก์ชันค่ะ ที่ x 1ค่าฟังก์ชันคือ f x 1อาจารย์แทนด้วย y 1นะคะ แล้วก็ x 2เนี่ยค่าฟังก์ชันก็คือ f x 2อาจารย์แทนด้วย y 2สังเกตว่าค่า x เมื่อมันเพิ่มขึ้นค่า y ของเรามีค่ามากขึ้นไหมคะ y 1มากกว่า y 2นี่คือฟังก์ชันเพิ่ม มาดูรูปตรงกลางค่ะ ที่อาจารย์บอกว่ามันเป็นฟังก์ชันลดนะคะ หนูสังเกตนะคะ y 1ของเรามีค่ามากกว่า y 2หรือถ้าเราลองดูเนี่ยก็คือ y เนี่ยมันมีค่าลดลงเมื่อ x มีค่าเพิ่มขึ้น อย่างเงี้ยเราเรียกว่าฟังก์ชันลดนะคะ กับรูปสุดท้ายค่ะที่บอกว่าเป็นฟังก์ชันคงที่เนาะก็คือ x อะค่ะ เมื่อ x มันเพิ่มขึ้นนะ แต่ค่า y y 1ไป y 2เนี่ยมันยังคงเดิมอยู่ เราก็เลยจะเรียกลักษณะแบบนี้ว่าฟังก์ชันคงที่นะคะ นี่คือการดูบนช่วงนะคะ เวลาเราพิจารณาเราจะพิจารณาบนช่วง ช่วงจะใหญ่จะเล็กก็แล้วแต่ แต่เราก็จะพิจารณาลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าช่วงที่เราสนใจมีลักษณะอย่างที่อาจารย์พูดไปทั้ง 3 แบบ ก็ตามนี้ได้เลยนะคะ ทีนี้พอเรามาพูดถึงฟังก์ชันนะคะ โดยปกติฟังก์ชันของเราเนี่ย มันจะไม่ได้ว่าจะเป็นฟังก์ชัน เพิ่มหรือลดหรือคงที่ตลอดทั้งฟังก์ชัน มันอาจจะมีแค่เป็นบางส่วนเท่านั้นที่เป็นเพิ่มบางส่วนที่เป็นลด ยกตัวอย่างเช่น รูปกราฟอาจารย์เล็กๆที่วาดนี่นะคะ นี่คือ y เท่ากับ x กำลังสอง เราจะสังเกตว่ารูปนี้คือรูปพาราโบลา พอเราดูรูปพาราโบลาเราจะสังเกตนะคะว่าในส่วนของที่เป็นด้านซ้ายมือจากแกน x เนี่ย รูปฟังก์ชันรูปกราฟของเราจะเป็นลักษณะที่เป็นฟังก์ชันลด แล้วถ้าเกิดว่าด้านขวาของแกน ของแกน y เนาะก็คือค่าที่มากที่ x มากกว่า0เนี่ยลักษณะของกราฟเนี่ยจะเป็นลักษณะฟังก์ชันเพิ่ม มันจากตัวอย่างตรงนี้จะชี้ให้เห็นอย่างที่อาจารย์พูดเมื่อกี้นี้นะคะว่า1ฟังก์ชันเนี่ยค่ะมันไม่จำเป็นที่จะต้องมันเป็นฟังก์ชันเพิ่มตลอดนะหรือลดตลอดมันสามารถเป็นเพิ่มลดเพิ่มลดหรืออะไรอย่างเงี้ยได้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาการดูการเป็นฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดเนี่ยเราก็จะดูว่าช่วงไหนมันเป็นเพิ่มบ้างเป็นลดบ้างนะคะทีนี้มาดูความเกี่ยวข้องว่าการฟังก์ชันเพิ่มลดเนี่ยมันเกี่ยวกับอนุพันธ์ได้อย่างไรนะคะให้เราดูที่รูปด้านซ้ายมือก่อนนะคะอันนี้เราพูดแล้วลักษณะกราฟแบบนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มแน่นอน ทีนี้พอเป็นฟังก์ชันเพิ่มมาดูนะคะอาจารย์ได้เขียนรูปไว้ในรูปแล้วนะคะว่าตอนนี้อาจารย์มีจุดอาจารย์สุ่มจุดมานะคะมีทั้งหมด3จุดด้วยกันก็คือที่ x เท่ากับ a ที่ x เท่ากับ b แล้วก็ที่ x เท่ากับ c อาจารย์แทนว่าคือจุด A B C ตามรูปแบบนี้นะคะที่จุด A B C ค่ะอาจารย์ก็สร้างเส้นสัมผัสนะคะสร้างเส้นสัมผัสที่3จุดนี้นะคะจุด A จุด B แล้วก็จุด C หนูจะสังเกตนะคะว่าเส้นตรงที่เป็นเส้นสัมผัสของอาจารย์เนี่ยค่ะเส้นตรงมีลักษณะที่พุ่งขึ้นนะคะเส้นตรงมีลักษณะที่พุ่งขึ้น แล้วก็การที่เส้นตรงพุ่งขึ้นแบบนี้ความหมายก็คือความชันใช่ไหมคะความชันมันจะต้องมีค่ามากกว่า0จำไว้เลยนะคะกรณีที่เส้นตรงของหนูเนี่ยมีพุ่งขึ้นนะคะความชันจะมากกว่า0แต่ถ้าเกิดว่าเส้นตรงมันพุ่งลงนะคะหมายถึงความชันมันจะน้อยกว่า0แต่ถ้าเกิดว่าเส้นของเราเนี่ยเป็นลักษณะเส้นตรงขนานกับแกน x ตรงนี้ก็คือความชันมีค่าเท่ากับ0โอเคนะคะทีนี้ก็มาดูที่รูปซ้ายมือของเราต่อ สังเกตนะคะว่าเส้นสัมผัสแต่ละเส้นของอาจารย์มีลักษณะที่พุ่งขึ้น นั่นก็คือมันความชันมันมากกว่า0พอความชันมันมากกว่า0คิดย้อนกลับค่ะเราเคยพูดไปแล้วว่าความชันก็คืออนุพันธ์ไหมคะความชันที่จุดตรงไหนก็คือความชันอนุพันธ์ที่ตรงนั้นนะคะเพราะฉะนั้นไหมคะทุกอันเลยที่จุด A ความชันก็คือ f prime A มันมีค่ามากกว่า0ได้เท่าไหร่ไม่รู้แหละแต่รู้ว่ามากกว่า0นะคะที่จุดที่2เช่นเดียวกันค่ะที่จุด B f prime B ก็มากกว่า0แล้วก็ที่จุดที่3 f prime C ก็มากกว่า0นั่นหมายความว่าในทุกๆจุดที่เราระบุขึ้นมาถ้าเกิดกรณีที่เป็นฟังก์ชันเพิ่มเนี่ยอนุพันธ์มันจะมากกว่า0นะคะอนุพันธ์มันจะมากกว่า0นี่คือกรณีที่เป็นฟังก์ชันเพิ่ม มาดูที่รูปด้านขวามือบ้างรูปด้านขวามือจากการสังเกตตามนิยามเมื่อกี้ชัดเจนนะคะว่ารูปนี้คือฟังก์ชันลดแล้วฟังก์ชันลดจะเกี่ยวอะไรกับอนุพันธ์ทำในทำนองเดียวกันค่ะก็คืออาจารย์ก็ ระบุจุดมาสัก 2-3 จุดนะคะ ตอนนี้อาจารย์มี 3 จุดด้วยกัน ก็คือมีจุด A จุด B แล้วก็จุด C นะคะ ทุกจุดค่ะ อาจารย์ก็สร้างเส้นสัมผัสเนาะ เส้นสัมผัสเนี่ยค่ะ ทุกจุดนะ จุด A จุด B แล้วก็จุด C เนี่ย อาจารย์สร้างเส้นสัมผัสที่จุดเหล่านี้นะคะ พอลากเส้นสัมผัสจะเห็นนะว่าเส้นสัมผัสของอาจารย์เนี่ย มันจะมีลักษณะที่เฉียงลงหรือพุ่งลงนั่นเอง ก็คือเป็นรูปแบบที่ 2 ที่อาจารย์วงตรงนี้นะคะ นั่นหมายความว่าเส้นแต่ละเส้นของอาจารย์เนี่ย ความชันเท่าไรไม่รู้ล่ะ แต่รู้ว่ามันน้อยกว่า0นะคะ ความชันมีค่าน้อยกว่า0ความชันคืออนุพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้น f prime A f prime C แล้วก็ f prime B พวกนี้มีค่าน้อยกว่า0เพราะฉะนั้นเราก็เลยสรุปได้ว่านะ กรณีที่เป็นฟังก์ชันลดเนี่ยค่ะ ในทุกๆจุดที่อยู่ในช่วง จะต้องมีคุณสมบัติเหมือนกันเลย ก็คืออนุพันธ์จะต้องน้อยกว่า0ก็เลยสรุปมาเป็นทฤษฎีบทข้างล่างนี้นะคะ ทฤษฎีบทข้างล่างนี้เขาบอกว่า ถ้าบนช่วงที่เรากำลังสนใจเนี่ยค่ะ สมมติว่าเป็นช่วง AB เนี่ยนะคะ ช่วงที่เราสนใจ ถ้าเกิดว่าเราหาอนุพันธ์แล้ว แทนค่าในทุกๆจุดที่อยู่ในช่วงแล้วมันมากกว่า0เราจะเรียกว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าได้น้อยกว่า0มันก็จะเป็นฟังก์ชันลดนะคะ ทฤษฎีบทนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างกันนะคะ มาที่ตัวอย่างที่ 3 ค่ะ มีเส้นโค้งนะคะ y เท่ากับ x กำลัง2ลบ 4x บวก1ค่ะ อยากทราบว่าช่วงไหนบ้างที่เป็นฟังก์ชันเพิ่มแล้วก็เป็นฟังก์ชันลดนะคะ จากสมการเส้นโค้งตัวนี้นะคะ ถ้ายังจำได้ตัวนี้ก็คือรูปพาราโบลานะคะ ซึ่งเป็นพาราโบลาหงาย เราก็เห็นว่ามันก็จะมีส่วนที่เป็นฟังก์ชันลดแล้วก็ฟังก์ชันเพิ่ม ทีนี้เราจะมาดูว่าตรงช่วงไหนนะคะ ที่เราเรียกว่าเป็นฟังก์ชันลด แล้วก็ช่วงไหนที่เป็นฟังก์ชันเพิ่มกันบ้าง มาเริ่มกันเลยนะคะ อาจารย์ให้เป็นขั้นตอนไว้ก่อนนะคะ step ที่ 1 ค่ะที่เราต้องทำก็คือต้องหาจุดวิกฤตก่อนนะคะ เวลาจะดูช่วงว่าช่วงไหนบ้างลดและเพิ่มนะคะ ก็ต้องหาจุดวิกฤตก่อนในสักขั้นแรก ทีนี้อันนี้เราเคยทำกันไปแล้ว ก็คือในตัวอย่างที่ 1.1 นะคะ เราได้มาแล้วว่าที่ x เท่ากับ2เนี่ยเป็นจุดวิกฤตนะคะ อาจารย์ขออ้างถึงมาเลยนะ จะได้ไม่ต้องทำใหม่นะคะ step ที่ 2 ค่ะ ให้เราทำการแบ่งช่วงนะคะ แบ่งช่วงจากไหนล่ะ ก็คือจากเส้นจำนวนที่เป็นโดเมนแล้วนั่นแหละค่ะ เราจะเอามาทำการแบ่งช่วงย่อย ทีนี้โดเมนจากฟังก์ชันเราตรงนี้นะคะ โดเมนของเราก็คือจำนวนจริง เพราะฉะนั้นเราก็จะสร้างเส้นจำนวนนะคะ จำนวนจริงก็คือเป็นถ้าไปมองเป็นช่วงก็คือลบ infinity ถึง infinity นั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เขียนเส้นจำนวนที่แทนโดเมนนะคะ ก็คือเป็นเส้นแบบนี้นะคะ ลบ infinity ถึง infinity จากนั้นทำการแบ่งช่วง เอาอะไรมาแบ่งก็คือเอาไอ้จุดวิกฤตเมื่อกี้นี่แหละค่ะมาแบ่งช่วง จากเดิมที่เรามีแค่ช่วงเดียวนะคะลบ infinity ถึง infinity พอมีจุดแบ่งที่ x เป็น 2 ปุ๊บเราก็จะมี 2 ช่วงย่อย ทีนี้ละค่ะเราก็จะไปดูว่าในแต่ละช่วงเนี่ยมันจะเป็นเพิ่มหรือลดกันนะคะโดยการดูอะไรก็คือเราจะดูที่อนุพันธ์นะคะในแต่ละช่วงเราจะมาดูว่าอนุพันธ์ของเราเนี่ย มีค่ามากกว่า 0 หรือน้อยกว่า 0 ถ้ามากกว่า 0 ก็จะกลายเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะคะถ้าน้อยกว่า 0 ก็จะกลายเป็นฟังก์ชันลด ทีนี้เรามาดูกัน ก่อนอื่นเลยนะคะเราก็จะมาพิจารณาในแต่ละช่วงช่วงแรกก่อนก็คือลบ infinity ถึง 2 นะคะลบ infinity ถึง 2 คือตรงนี้ เราจะมาดูค่ะว่าที่ x ที่อยู่ในช่วงนี้ หาค่าอนุพันธ์แล้วนะคะมันมีค่ามากหรือน้อยกว่า 0 วิธีการก็คือเดี๋ยวเราจะทดเลขเนาะจากอนุพันธ์ f prime x นะคะที่เราเคยดิฟกันไปแล้วก็คือได้ 2x ลบ4นะคะเดี๋ยวเราจะแทนค่าลงในอนุพันธ์ตัวนี้ นะคะเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ค่ะ อาจารย์ก็จะหยิบ ค่า x นะคะที่อยู่ในช่วงลบ infinity ถึง2เนี่ยค่ะเอามาแทนในอนุพันธ์ของเรานะคะ หยิบตัวเลขมาทดเลขกันนิดนึงนะคะในช่วงนี้หยิบตัวเลขอะไรก็ได้ค่ะที่เป็นตัวเลขที่คิดว่าจะคำนวณได้ง่ายๆเนาะตรงนี้อาจารย์เอาเลข0ละกันนะคะอาจารย์ก็ไปหา f prime 0ค่ะแทนค่าลงไปก็จะได้เป็นลบ4นะคะลบ4น้อยกว่า0พอเราได้น้อยกว่า0เพราะฉะนั้นก็คือก็ไปเขียนข้างบนเนาะพบว่าอนุพันธ์ค่ะมีค่าน้อยกว่า0นะคะน้อยกว่า0เพราะฉะนั้นสรุปเลยก็คือจะเป็นฟังก์ชันลดนะคะจะเป็นฟังก์ชันลดนะคะในช่วงแรก อีกช่วงหนึ่งค่ะทำในทำนองเดียวกันเลย2ถึง infinity ค่ะก็เลยว่างั้นมาพิจารณานะคะช่วง2ถึง infinity เราจะมาดูว่าอนุพันธ์ของเรามีค่ามากหรือน้อยกว่า0จากการทดเลขอีกรอบหนึ่งนะคะ2ถึง infinity หยิบมาสักตัวหนึ่งนะ อาจารย์หยิบเลข3แทนค่าค่ะ f prime 3ก็เป็น2คูณ3ได้6แล้วก็ลบ4นะคะ2คูณ3ลบ4เพราะฉะนั้นได้2ได้ค่าออกมามากกว่า0พอมากกว่า0อาจเติมคำในช่องว่างข้างบนค่ะ f prime x ก็จะมากกว่า0เพราะฉะนั้นก็สรุปได้ว่ามันจะเป็นฟังก์ชัน เพิ่มนะคะเป็นฟังก์ชันเพิ่มเนี่ยค่ะเรียบร้อยแล้ว3 step นี้สรุปค่ะตอนนี้ f ของเราจะเป็นฟังก์ชัน นะคะฟังก์ชันเพิ่มเนาะบนช่วง2ถึง infinity แล้วก็จะเป็นฟังก์ชันลดนะคะในช่วงลบ infinity ถึง 2 เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วสำหรับตัวอย่างที่ 3 ในการหาว่าช่วงไหนบ้างที่เป็นฟังก์ชันเพิ่มและฟังก์ชันลด 3 step นะคะ 1. หาจุดวิกฤต 2. แบ่งช่วง และ 3. พิจารณาอนุพันธ์ในแต่ละช่วงนะคะ โอเค ดูที่ตัวอย่างถัดมาค่ะ ตัวอย่างที่ 4 นะคะ ฟังก์ชันของเราคือ x ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง 3 นะคะ เริ่ม step ที่ 1 เหมือนเดิมนะคะ หาจุดวิกฤต ซึ่งฟังก์ชันนี้ในข้อ 1.2 เราหากันไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือได้ x เท่ากับ 1 เป็นจุดวิกฤตค่ะ ได้เรียบร้อยแล้วมา step ที่ 2 ค่ะ เราจะเริ่มเขียนเส้นจำนวนนะคะ แล้วก็หาช่วงแบ่งช่วงกัน ดูจากนะคะฟังก์ชันก่อนนะ ตอนนี้โดเมนคืออะไรล่ะ โดเมนก็คือจำนวนจริงนะคะ เพราะฟังก์ชันเป็นพหุนาม มันเราเขียนเส้นจำนวนค่ะ แทนโดเมนนะคะ ก็คือลบ infinity ถึง infinity หลังจากนั้นเราจะทำการแบ่งนะคะ จุดวิกฤตก็คือ x เป็น 1 อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะแบ่งได้ด้วยกัน 2 ช่วง พอแบ่ง 2 ช่วงค่ะ เริ่มมา step ที่ 3 ค่ะ ดูในแต่ละช่วงนะคะ มาดูที่ช่วงแรกก่อนก็คือตั้งแต่ลบ infinity ถึง 1 นะคะ ลบ infinity ถึง 1 จะดูอนุพันธ์ว่าเท่าไหร่นะคะ ทีนี้อนุพันธ์ f prime x เคย diff กันไปแล้วนะคะ เราจะแทนค่านะคะ x เท่ากับเลือกมาสักตัวหนึ่งนะคะ จะเลือกที่ x เป็น 0 นะคะ หา f prime 0 ค่ะ แล้วอนุพันธ์ของเราเป็นเท่าไหร่อ่ะยังไม่ได้เขียนไว้เนาะ อนุพันธ์ f prime x ถ้าเรา diff นะคะ จะได้ 3 คูณด้วย x ลบ 1 ยกกำลัง 2 แบบนี้นะคะ เราหา f prime 0 ก็คือแทนค่าลงไปนะคะ ที่อาจารย์เขียนสีส้มใส่กรอบไว้นี่นะคะ มันแทนค่าลงไปเราจะได้ 3 ซึ่งมากกว่า 0 พอมากกว่า 0 ก็บอกเลยว่าที่ช่วงนี้มันจะกลายเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะคะ มาดูช่วงที่ 2 ค่ะ ช่วงที่ 2 ก็คือตั้งแต่ 1 ไปจนถึง infinity นะคะ 1 ไปจนถึง infinity เราก็จะมาดูเช่นเดิมค่ะว่าอนุพันธ์ของเราเป็นอย่างไร ก็ทดเลขนะคะ หยิบมาสักตัวหนึ่งตั้งแต่1ถึง infinity อาจารย์หยิบเลข 2 มา หา f prime 2ค่ะแทนลงไป ได้เท่ากับ 3 ได้ค่ามากกว่า 0 มากกว่า 0 เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ยังคงเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะคะ เป็นฟังก์ชันเพิ่ม เรียบร้อยไหมคะ เพราะฉะนั้นก็มาสรุปนะคะ สังเกตนะว่าในช่วงแรกก็เป็นฟังก์ชันเพิ่ม ช่วงที่ 2 ก็เป็นฟังก์ชันเพิ่มเช่นเดียวกัน 2 ช่วงนี้มีลักษณะเหมือนกันนะคะ เป็นฟังก์ชันเพิ่มเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาตอบ รวบช่วงได้ เพราะฉะนั้นก็เลยเขียนว่านะคะ f ของเราเนี่ยจะเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะคะ บนช่วงลบ infinity ถึง infinity ได้เลยค่ะ ถ้าช่วงมันติดกันนะคะ สามารถรวบช่วงได้แบบนี้ โอเค มาดูในตัวอย่างถัดมาค่ะ ตัวอย่างที่ 5 x กำลัง3บวก 3x กำลัง2ลบ1นะคะ เริ่มเลยอาจารย์ไม่เขียนคำว่า step แล้วนะคะ ให้มีขั้นตอนในใจ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องหาจุดวิกฤต ซึ่งในตัวอย่างที่ 1.3 เมื่อครั้งที่แล้วคลิปที่แล้ว หาไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ได้ลบ2กับ0เป็นจุดวิกฤต จากนั้น step ที่ 2 เขียนเส้นจำนวนค่ะ ตอนนี้โดเมนคือ r เราก็เลยเขียนเป็นเส้นจำนวนลบ infinity ถึง infinity จากนั้นเอา x ที่ได้มาเมื่อกี้มาแบ่งมี 2 ตัวนะคะลบ2กับ 0 ให้เราเรียงจากน้อยไปมากนะคะ ซ้ายไปขวา เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ช่วงนะคะ 3 ช่วงด้วยกัน เริ่มดูที่ช่วงแรกก่อนก็คือลบ infinity ถึงลบ2นะคะ จะมาดูว่า f prime x มากหรือน้อยกว่า0อ่ะเริ่มทดเลขค่ะ ในช่วงนี้หยิบมาสักตัวหนึ่งเอาเลขอะไรดี อาจารย์ขอเป็นลบ3นะคะ เพราะฉะนั้นไปหา f prime ลบ3กัน ก่อนอื่นอ่ะแล้ว f prime เป็นเท่าไหร่ อนุพันธ์เป็นเท่าไหร่ ซึ่งตัวนี้อ่ะก็ diff อีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะ ได้ 3x กำลัง2บวกด้วย 6x นี่นะคะ ได้ตัวนี้นี่คืออนุพันธ์ เพราะฉะนั้นแทนค่าด้วยลบ3ลงไปนะคะ แทนค่าด้วยลบ3ลงไป คิดเลขกันนิดนึง ลบ3กำลัง2ได้9 9คูณ3 27 แล้วก็ลบด้วย 18 ค่าที่ได้ออกมาเป็น 9 ได้มากกว่า 0 พอมากกว่า 0อ่ะ เติมค่าลงไปนะคะ มากกว่า 0 เพราะฉะนั้นในช่วงแรกนี้จะเป็นฟังก์ชันเพิ่มค่ะ มาต่อในช่วงที่ 2 ค่ะ ที่ x อยู่ในช่วงลบ2ถึง0นะคะ ลบ2ถึง0 พอเป็นลบ2ถึง0อ่ะทดเลขเช่นเดิมนะคะ ลบ2ถึง0เอาเลขอะไรดีจากตรงนี้เอาเลขง่ายๆค่ะ ขอเป็นลบ1แล้วกันนะคะ เป็นลบ1หาอนุพันธ์ที่ลบ1 f prime ลบ1เอาแทนค่าลงไปนะคะ ตัวแรกได้3ลบกับ6ได้ลบ3ค่าที่ได้น้อยกว่า0พอน้อยกว่า0ก็แสดงว่ามันเป็นฟังก์ชันลดนะคะ ช่วงสุดท้ายค่ะ ในช่วง0ถึง infinity นะคะ พบว่าทดเหมือนเดิมนะคะ0ถึง infinity หา f prime x ทดเลขค่ะ0ถึง infinity หยิบมาสักตัวหนึ่ง อาจารย์ให้ x ที่1ละกันหา f prime 1แทนค่าลงไป ก็จะเป็น 3 บวกกับ 6 ก็ได้ 9 ค่าที่ได้มากกว่า 0 เพราะฉะนั้นช่วงที่ 3 นี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มค่ะ พอเป็นฟังก์ชันเพิ่มอ่ะมาสรุปกันนิดนึง อาจารย์เขียนสัญลักษณ์ลงในช่วงละกันนะคะ เพื่อที่จะดูง่าย ช่วงแรกเพิ่ม และช่วงที่ 2 ลด และช่วงที่ 3 เพิ่ม เขียนรูปได้แบบนี้นะคะ มันจากรูปค่ะ เอามาเขียนนะคะ ว่ามันเป็นฟังก์ชันเพิ่มตรงช่วงไหนบ้าง ลดตรงไหนบ้าง ตรงนี้ไม่มีช่วงติดกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่สามารถรวบได้นะ ก็เลยเขียนแบบนี้นะคะว่ามันจะเป็นฟังก์ชันเพิ่มเนาะ บนช่วงลบ infinity ถึงลบ2แล้วก็บนช่วง0ถึง infinity มี 2 ช่วงแบบนี้ใช้สัญลักษณ์ก็คือ union เชื่อมนะคะ แล้วก็ช่วงที่เป็นฟังก์ชันลดก็คือลบ2ถึง0ค่ะ มาดูตัวอย่างที่ 6 ค่ะ ตัวอย่างที่ 6 ตัวอย่างนี้เคยหาค่าวิกฤตไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์อ้างเลยนะ จากตัวอย่างที่ 1.4 ใน part ที่แล้วนะคะ เราได้ x เท่ากับ 0 กับ1ส่วน4เป็นจุดวิกฤต จากนั้นเขียนเส้นจำนวนค่ะ ข้อนี้เราดูโดเมนไปแล้วเนาะว่าโดเมนคือจำนวนจริงค่ะ เพราะฉะนั้นเขียนเส้นจำนวนได้แบบนี้แทนโดเมนนะคะ จากนั้นแบ่งค่ะ เอา 0 กับ1ส่วน4มาแบ่งช่วง ก็เลยเรียงจากน้อยไปมากนะคะ 0 แล้วก็1ส่วน4ทำให้เราได้ช่วงมาด้วยกันทั้งหมด 3 ช่วงนะคะ ช่วงมาทั้งหมด 3 ช่วง เริ่มดูทีละช่วงค่ะ ช่วงแรกก่อนเลยลบ infinity ถึง 0 ค่ะ หา f prime x เนาะว่ามีค่าเท่าไหร่ทดเลข อาจารย์หยิบที่ x เป็นลบ1แล้วกันค่ะ แทนในอนุพันธ์ อนุพันธ์เป็นเท่าไหร่ อนุพันธ์ขอทดขอหยิบมาก่อนนะคะ อนุพันธ์ตรงนี้ที่เราเคยดิฟไปแล้วนะคะ คือหน้าตาแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็แทนค่าลงไปนะคะ จะปรับรูปเล็กน้อยนะคะ จากตรงนี้เพื่อที่เป็น x กำลัง2ส่วน3อะค่ะ เขียนให้อยู่ในรูปของที่เป็นรูทเนี่ย มันจะแทนค่าได้ง่ายกว่า เพราะฉะนั้น f prime x ปรับรูปได้แบบนี้นะคะ โอเค แทนค่าด้วยลบ1ลงไปค่ะ สังเกตนะว่า เราจะได้เท่ากับตัวข้างบนได้เป็นลบ5ส่วนข้างล่างเป็น 3 ก็เลยได้น้อยกว่า0เพราะฉะนั้นเขียนลงไปเลย นั่นคือช่วงแรกก็จะเป็นฟังก์ชันลดนะคะ แล้วก็ช่วงที่ 2 ค่ะ ช่วงที่ 2 ก็คือ 0 ถึง1ส่วน4นะคะ 0 ถึง1ส่วน4ตั้งแต่ 0 ถึง1ส่วน4นะคะทำในทำนองเดียวกันนะ ก็มาทดเลขกัน 0 ถึง1ส่วน4หยิบเอาเลขอะไรดีนะตรงนี้ ขอทดเลขอาจารย์หยิบเอา 0.1 มานะคะ แทนค่า x ด้วย 0.1 ลงไปในอนุพันธ์นะคะ ก็จะได้ตัวนี้ เพราะฉะนั้นตัวเศษค่ะ อาจารย์ได้ 0.4 ลบ 1 ส่วนตัวข้างล่าง ได้รากที่ 3 ของ 0.1 คูณด้วย 3 นะคะ ตัวข้างบนลบกันแล้วได้ลบ 0.6 ตัวอย่างนี้นะคะ อาจารย์ต้องการเพียงแค่ว่าทดเลขออกมาแล้ว มันมากหรือน้อยกว่า 0 ไม่ต้องคิดตัวเลขเสร็จสรรพก็ได้นะคะ ตรงนี้เราสังเกตได้เลยนะว่าค่าที่ได้ของเราออกมาตรงนี้น้อยกว่า 0 แน่ๆ เพราะฉะนั้นพอน้อยกว่า 0 ช่วงนี้ก็เลยสรุปได้เลยว่ามันเป็นฟังก์ชันลดนะคะ มาดูช่วงสุดท้ายค่ะ ช่วงที่4ช่วงที่ 3 1ส่วน4ถึง infinity ค่ะ1ส่วน4ถึง infinity เราเริ่มทดเลขเหมือนเดิมนะ หยิบมาสัก1ตัวค่ะ ตัวเลขง่ายๆ เพราะฉะนั้น1ส่วน4ก็คือตั้งแต่ 0.25 เป็นต้นไป หยิบเอาเลขอะไรดี สมมติว่าหยิบเอาเลข 1 ก็ได้นะคะ แทนค่าลงไป แทนค่าลงไปเรียบร้อยแล้วได้มากกว่า 0 นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นฟังก์ชันเพิ่ม โอเค ได้ครบทุกช่วงแล้วนะคะ วาดภาพลงไปในช่วงเนาะ เป็นลูกศรสีชมพูตัวนี้นะคะ 2 ช่วงแรกได้ฟังก์ชันลด แล้วก็2ช่วงสุดท้ายได้เป็นฟังก์ชันเพิ่ม เพราะฉะนั้นเราก็จะมาสรุปนะคะว่าเราได้อะไรบ้าง หนูสังเกตนะ กรณีที่เป็นฟังก์ชันลดนะ ตอนนี้มี 2 ช่วงด้วยกัน แล้ว 2 ช่วงมันติดกัน เพราะฉะนั้นถ้ามันติดกันแบบนี้รวบช่วงได้ อาจารย์ก็เลยมาเขียนเป็นสรุปแบบนี้นะคะ ว่าในช่วงที่เป็นฟังก์ชันเพิ่มเนี่ยก็คือ1/4ถึง infinity แล้วก็ช่วงที่เป็นฟังก์ชันลดก็คือตั้งแต่0ตั้งแต่ลบ infinity ถึง1/4นะคะ นี่คือตัวอย่างของการดูฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดนะคะ ว่าฟังก์ชันของเราช่วงไหนบ้างที่มีลักษณะแบบนี้นะคะมันฝากให้กับลองไปฝึกจากแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะ เพื่อทำความเข้าใจกระบวนการ แล้วก็ฝึกเรื่องของการหาอนุพันธ์แก้สมการต่างๆ การแทนค่านะคะ โอเคค่ะ ใน part หน้านะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของการดูความเว้ากันนะคะ ว่าจะทำได้อย่างไรบ้างนะคะ